สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเข้าสู่ทีมงานพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าตามแนวทางของแม่เฮียงเนาะครับเนาะเปิ้นฟ้าเปิ้นฝันดีเลยครับด้วย เอฟ ซี ครับผม ความฝันของเปิ้นที่เป็นอย่างไรเนาะครับเนาะไปฟังแม่เฮียงเปิ้นที่บอกสู่ฟังครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางทางช่องทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับด้วย เอฟ ซี ครับผม มักกระจัดขัดกับพานเนาะครับเนาะขั้นมักขั้นชอบก็จะเริ่มกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาครับ เอฟ ซี ครับผม ตามแนวทางของแม่เฮียงวันนี้นะครับเนาะก็ได้เวลาแล้วที่ มา จอดอยู่กลาง ขออาศัยสถานที่ในวัดแห่งหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับเป็นวัดป่าครับ เอฟ ซี ครับผมก็เลยต้องจะโทรหาแม่เฮียงว่าฝันอะไรได้ยินว่าฝันดีนะครับนะหลังจาก ที่ฝันไปครั้งหนึ่งแล้วครับ เอฟ ซี ครับผมเอา เดี๋ยว ให้แม่เฮียงเล่าให้ฟังครับ เอฟ ซี ครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เอฟ ซี ครับผมขอย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ สวัสดีแม่เฮียง
ดีจ้าพ่อไหว
เออ อันเป็นยังไงคือว่าฝันอีก
ฝันอยู่ฝันว่าจักไปใส่ดอก
อันที่แรกคืออันที่แรกฝันอีหยังที่แรกที่ ได้เลขแม่สินเหียนมา
แรก แรกฝัน ตั้งแต่อัน คลิปก้อนบ่
เออ
ฝันว่า ฝันว่าจะไหนนอบัดโอ้ฝันว่าอันกับแก้
เออครับแก้อะไรกัด
กับแก้ไล่กัด
เออ
คลิปที่แรกนะ กับแก้ไล่กัดวันนี้ก็เลย แลนเห็นกับแก่สองตัวก็เลยแลน แลนมันนี้มันก็แลนตามแลนตามก็กระโดดไล่กัดข้างหลัง
ตอนนั้นเอาเลขแม่สินเฮียนไปนั่นบ่ไป
เอาเอาเล็บในสิ่งอย่างไปเชื่อง
เออ ก็เลยฝันว่ากับแก้อะไร
เลยพันกับแก่อะไร
อืมอ๋อบัดนี้ไม่เฮียงฝันอีหยังอีกบัดนี้
ฝันว่าได้ขี่รถไปใส่ดอกรถขี่ประตูนี่แหละ
อืม
ว่าสิพากันไปใส่ดอกไปทำบุญอยู่วัดมันจังไดดอก
เออ
ไปแล้ววันนี้ว่านั่งน้ำกันไปนั่นทั้งหมดหาคน
อืม
นั่งทั้งหลัง สามคนแล้วก็นั่งทั้งหน้าสอง
เออ
เอาไว้เป็นคนขับมีอย่างกันทั้งหน้าบ่หน้า
เออ
อันทั้งหลังนั่นมีอันสามคนนั่งบ่หลัง
เออ
ไปไปกันไปวัดไปทำบุญมาสันว่า
อืม
มันนี่ก็เลย ว่าส่วนกันลงไปกินเขา
อืม
ว่ากินเขาก่อนต้องค่อยไปว่าสั่น มีเฮียงก็เลย ลงไปแล้วมีเฮียงก็เลยไปสั่งกับเขาเขาเจ้า สั่งเขาบอกมาให้งานมีเฮียงก็เลยย่างไปถาม
อืม
ว่า กับเขาขนาดใดแท้ว่าสันว่ามีเฮียงว่า เขาก็เลยว่า ทาเนื้อได้บ่เนื้อพันยามาเขาวางสิ
อืม
เนื้อพันยามาก็เลยว่า โอ้ยมันคือโดนแล้วก็เลยว่าสิมีเฮียงวางสิ
อืม
เขาก็เลยว่าคันบ่ทาบ่ได้ก็ไปมันอื่น ฟังพอไว้ก็ เลยย่างไปว่า มีหยังกันเป็นหยังกันว่าสั่นพอไว้ว่า
อืม
แล้วไปถามมากับเขาคือโดนแท้ เขาก็เลยว่าคันบ่ทากินก็ไปร้านอื่น ก็เลยมีปากมีเสียงกันหน่อยหนึงก็เลยย่างออกไป ร้านอื่น ไปร้านอื่นมันนี่ก็ ฝันแต่ย่างย่างไปร้านอื่นนั่นล่ะเจ้าของร้านนั่น ก็สั่งเนาะ สั่งไปสั่งมา มีเฮียงฝันเห็น ไปหลายคนนั่น สี่คนหมาบ่กัดหมากัดมีเฮียงคนเดียว
อืม
หมานั่น หาหกตัว รุมไม่เฮียงคนเดียว
เออ
รุมกัด กัดแบบ ตั้งกัดมือกัด ขากัดมือกัดหยังแบบมีแต่แต่เลือดเต็มตัวมีเฮียงอยู่หมากัด
อืมอืม
เฮียงก็เลยว่าอ้าวพากันยืนเบิ่งหยังเนี่ยเบิ่งบ่บ่ซอยข่อยก็เลยว่าพากันยืนเบิ่งซื่อแหมบ่บ่ซอยอันมีเฮียงแหม
เออ
อันหมากัดมีเฮียงน่ะ
เออ
ก็เลยว่าเอ้าหมู่เจ้ายืนพ่อใหญ่ไหวเจ้าเบิ่งอันกัดหมากัดข่อยเจ้าก็ยืนเบิ่งเนาะเฒ่าพ่อใหญ่นี่ เบิ่งสิหลับอันหมู่นำกันก็บ่ซอยเฮียงเพราะเพิ่นยืนเบิ่งซื่อ
อืม เออ
ๆเฮียงก็เลยเอาหมากัดข่อยก็มีคนซอยมันตำรวจมาจับเจ้าของหมาน่ะ
อืม
ไปเป็นบ่ จับเจ้าของหมาแล้วบัดนี้เฮียงก็เลยว่า จับนั่น เขาก็เลยจับข่อยเข้าคุกหมาข่อยกัดว่าซั่นว่า ก็เลยว่า จับไปโลด ก็จับเจ้าของหมาไปเฮียงก็เลยว่า
อืม
พาข่อยไปหาหมอแม่ว่าซั่นว่าพากันยืนเบิ่งอิหยังหมากัดข่อยคือพาไปหาหมอก็เลยว่า
เออ
ก็ยืนเบิ่งว่าพาเฮียงไปหาหมอเลือดอาบตัวเฮียงอยู่ เฮียงก็เลยว่ามันสิเป็นอิหยัง
เอา
มันเห็นหมาจังซี่
เด็ก
มันสิดีมันสิร้าย
อืม วันว่า
ก็บ่ได้เสื่องเลขเด้นี่
เออ
บ่ได้เอาเลขไปเสื่อง
เออ
ฝันแบบนี้
ตื่นสบฝันว่าซั่น
ฮะ
เออ
วันนี้ก็พากันไปกินข้าวกินข้าวเฮียงบ่ได้กินน้ำหมูเฮียงข้าตะเก็บ
เออ
วันนี้ก็ไปแล้ว พากันไป นั่งศาลาวันหนึ่งเป็นศาลาแบบ
เออ
มีกลางน้ำ
อืม
ไปนั่งอยู่หั่นไปนั่งอยู่ศาลากลางน้ำไปนั่งพักอยู่หั่นนั่งพักผันมีพระองค์
อืม
องค์หนึ่งสององค์ละมา
อืม
พระก็เลยว่า โยมพากันมาหยังว่าซั่นว่า เพราะว่ามามาเฮ็ดบุญก็เลยว่าสิเอ้าโยมผู้นั้นคือจังอันเลือดเต็มอยู่คือเป็นหยังว่าซั่นหมากัดว่าซั่นว่า ก็เลยว่าจังซี่
อืม อืม
หมากัดไปไปอันนี้ทายาก่อนว่าซั่น ทายาก่อน ว่าแล้วพาเฮียงไปเนาะ ทายาทายาแล้ว อันนี้เพิ่นว่าเป็นนั่น ปูกวางไหมบ่
ฮะ
เป็นปูกวางเป็นงู เป็นเสือ เป็นงูเป็นเสือไปว่าเป็นปูกวางกับปูดำเป็นงูออกมาจากจากวัด
เออ เออ
วัดนั่น
เออ
ในกลางแม่น้ำ เอ้า ปูดันกวางปูดำจะมาหยังก็เลยว่า
อืม
มันรักษาลูกแล้วได้ยินข่าวหมากัดเพิ่นว่า
เออ
มันก็เห็นนั่นเลขนำหน้าผากอัน ปูเห็นไหม
เออ
ปูปูดำไหม
อืม
เรียกน้ำหน้าผากล่ะ
อืม
ถ้าตัวไหนน้องจังจำได้ล่ะ อยู่น้ำห้องไปเอามาตัวไหนน้อยเนาะ เด็กตัวไหนน้องหน้าผากแล้วเนาะยังจำไม่ได้ ต้องจำได้ ลงถ่าย ลงถ่ายเลยเนาะเดี๋ยว
เลขแก๊กตัวอยู่หน้าผากปู่
แล้วหน้าผากหนึ่งหกตัว แต่ยังจำได้ตอนนี้ยังจำได้แค่สามตัว
อืม อืม
เลยเนาะบัดนี้ จำได้ จำได้เก้า เก้า สอง นี่นวะเจ็ดสองเก้า เก้าสองเจ็ดนี่ละ
อืม
นั่นหน้าผากปูปูดำ
เออปูดำปูกวางมาหา
อ๋อปูดำปูกวงมาหาอยู่ศาลา
เออได้ยิน ได้ยินข่าวว่า
ศาลากลางน้ำ
เออหมากัดไม่เฮี้ยง
หมากัดไม่เหี้ยงก็เลยพากันกินเหี้ยงไม่ได้กินข้าวกินแต่หมูพอ
เออ
หมูพอสี่คนเหี้ยงไม่ได้กินผู้เดียว
เออ
ยังไม่ได้กินเหี้ยงก็เลยถือหมากัดเหี้ยงก็เลยแบบเมื่อปวดเหี้ยงก็เลยบ่กินเหี้ยงก็เลยแบบนั่งซื่อๆกินอิ่มแล้วมันก็พากันขึ้นรถนั่นไป
อืม เออ
ไปวัดไปวัดคือว่าจะไปทำบุญกันอยู่วัดนั่นล่ะ
เออ
ไปเราไปเห็นศาลากลางน้ำ
เออ
ก็พากันไปนั่งศาลากลางน้ำไปพักอยู่หัน ไปพักอยู่หันมาเห็นปูกวงกับปูดำปูขึ้นไปบัดนี้ ไปเห็นเลขน้ำหน้าผากปูดำว่า หกตัวแต่มีเหี้ยงจำได้สามตัวเด้อข้างหลัง
อืม
สามตัวหลัง ตัวนาจำไม่ได้
อืม
ก็ให้สามก็ให้หกตัวนั่นล่ะ
อืม
หน้าผากล่ะ จำได้แค่ อย่างเก้าสองเจ็ดบ่ ว่าจำได้เก้าสองเจ็ด
อืม อืม
หน้าผากปูดำ ว่าหนาเราเลือดเด้นั่งเลือดอยู่ได้เลือดมือนั้นกัดกัน
อืม เออ
เพราะเป็นแผลอยู่ในน้ำหนาแล้วน่ะ
นะปูดำอ่ะ
หนาปูดำ
เออ
แล้วก็มีเลขน้ำตูหน้าผากล่ะ
อ๋อ
ยังจำได้สองตัวถ่าย
อืม
ตัวข้างหน้าสามตัวจำไม่ได้
โอ้จำเลขเอ่อสามตัวหน้าบ่ได้จำได้แต่สามตัวท้าย
อืมจำได้สามตัวถ่าย
อ๋อ
เพราะเก้าสองเจ็ดน่ะ
อืม มันเฮ็ดเอ่อบัดนี้ เป็นอิหยังต่อละบัดนี้
เขียนเลขให้เฮี้ยงก็เขียนเลขแล้ว
อืม
เขียนเลขแล้วไป ไปไปทำบุญนะท่านพาก็ไปทำบุญแยกแยกกันไปทำบุญ
เออ
แล้วก็นั่งในศาลากับหมู่ปูกวง
เออ
กวงแล้วก็ว่าอัน พ่อสิกลับก่อนเด้อละเออว่า
อืม
หนูสิกลับยามใดว่าซั่นเดี๋ยวหนูกลับแล้วพ่อก็เลยว่า เดี๋ยวเฮียนจะกลับแล้วล่ะ
อืม
มันก็ว่าไปทำบุญกลับมา พากันกลับขี่รถกลับ
อืมเห็นว่า
ก็หูเมื่อ
ไม่เฮี้ยงเห็นเห็นคักตีเลขอยู่หน้าผากปุกดำ
เห็นคำหน้าผากนั่นน่ะ
อืม
หน้าผากปูดำ
เออ
เพราะเลือดเต็มหน้าผากเลยอยู่
อืม บ่ไม่เฮี้ยงคิดหลายตีว่าซื้อเลขตัวนี้ไว้เราก็เลยไปฟันบ่
อาจจะคิดแน่คิดคิดแน่อยู่
อืม
คิดว่า แม่เฮียงน่ะคิดหลายบ่อัน
อืม
ยังสั่งสั่งเลขใบหลายบัดนี้ก็
อืมสั่งลอตเตอรี่ไว้หลายบ่อน
ยันเพิ่นเอามาให้ สั่งลอตเตอรี่ใบหลายอยู่อัน
อันเก้าสองเจ็ดนี่
เก้าเจ็ดสอง
เอาซื้อเก้าเจ็ดสอง
แม่นยังสั่งเก้าเจ็ดสองไว้
อ๋อ
ยังสั่งเก้าเจ็ดสองไว้หลาย
<coughs> อืม
สั่งไว้มาให้อยู่สองเจ้านี่ล่ะ
โอ้ <coughs> ลอตเตอรี่
เออ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดสองอย่างล่ะไม่ยังซื้อขึ้นสิลงอยู่
อ๋อ ไม่
เขาให้มาให้
เออไม่ตอนนี้ตอนมือมือเคลื่อนนี่ไม่เฮี้ยงบ่ได้บ่ได้เสี่ยงเลขว่าแต่ห้องฝัน
บ่ได้เสื่องเลขขึ้นบ่ได้เสื่องแต่ว่าฝัน
อ๋อแส แสดงว่าเพิ่นมาย้ำเลขให้ไม่เฮี้ยงแม่นบ่นี่
สิมันมาย้ำให้และล่ะคือเพราะว่าเรามาย้ำแต่ตัวเก่าไหม
เออ
เรามาย้ำให้ตัวเก่าตัวเก่าซั่นน่ะ
เออ
มีหยังก็คือหมากัดแต่สิเป็นอีหยังเด้อมีหยังก็บ่ฮู้คือกัน
เออ
มันเลขได้แล้วบ่จักมันเข้าบ่จัก
เออ อืมไม่เฮี้ยงก็เล่น
แต่มีหยังกินข้าวนำมีหยังสิบ่ได้เลข
โอ้คันคันกินข้าวนี่สิบ่ได้
บ่มีหยังบ่ได้กินข้าวถูกหมากัดก่อน
โอ
เลยแบบ
้
เจ็บปวดเลยแผลนั่นก็เลยบ่กินข้าว
อืม
อันได้กินข้าวนำคือสิบ่ได้เลข
เออ
ยังจำความฝันมีหยังได้อยู่
คันไม่เฮี้ยงฝันว่าได้กินนี่สิบ่ได้บ่ถือเลขกันบ่
บ่ถูกเลขเลยคันได้กิน
โอ้อันนี้บ่ได้กิน
แม่นบ่ได้กินมันนั่นถูกหมากัด
อื
ขึ้น
ม เอา เอฟ ซี ครับผมอันนี้ไม่เฮี้ยงฝันนะครับเนาะอันนี้เป็นคลิปที่สอง อ่าของไม่เฮี้ยงนะครับเด้อ
ว่า
เอฟซี
ฝันจำตัวเก่าฝันเลขตัวเก่า
ครับผม เออเพราะว่าคลิปแรกหันฝันว่าเอาเลขปูเอาเลขแม่สินเหียนไปเสี่ยงเก้าเจ็ดสอง
เสียเหียนเสื่อง
อ่า
กับแก่กัด
อ่าเอาแกอะไรกัด
เมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าหมากัด
เออเมื่อคืนนี่หมากัดอีกว่าสันว่า อ่ามันสิเป็นยังไงเนาะครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทาง
ว่ามันสิมาตัวใดเด้อพี่น้องเอ้ย
ทางช่องเป็นสื่อกลางและแนวทางเท่านั้นครับ
ให้เป็นแนวทางเด้อ
เอฟ ซี ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณมีอย่างไรครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า